ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกท่านค่ะ ค่ะมันนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมันนี้เจข้ามสามตัวเต็งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับแม่แป้งเนาะค่ะแม่แป้งเพิ่นฝันเห็นผีผู้เก่านำมาบอกเลขเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่ามาจากอุทัยธานีเนาะค่ะ แต่ก่อนนั่นกะสามีแม่แป้งกลับไปเฮ็ดงานอยู่อุทัยธานีเนาะค่ะ แต่ว่ากะผีคนนั้นกะเคยบอกเลขอยู่อุทัยธานี ออกถือเป็นประจำเนาะค่ะท่านผู้ชมกะมางวดนี้สามีมีแป้งเพิ่นกะกลับมาบ้านเนาะค่ะกะนำมาบอกอยู่บ้านเนาะค่ะกะความฝันของเพิ่นสิเป็นจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของแม่แป้งพร้อมกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่แป้ง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
ป้าแป้งค่ะ
ะสวัสดีค่ะแม่น้องแป้งค่ะจ้า
ค่ะ น้อง แม่แป้งค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามแนวทางกับแม่แป้งอีกคือเก่าค่ะ หลังจากที่บ่ได้มาตามแม่แป้งนี่ก็หลายงวดแล้วค่ะท่านผู้ชม ที่เพิ่นปล่อยตัวเลขไปว่า มีผู้ชายใส่สุดขาวเนาะแม่แป้งเนาะคืองวด
จ้า
ก่อนๆเนาะค่ะเนาะคัน FC ได้รับชมรับฟังก็คือสิเห็นอยู่
อืม
แม่แป้งปล่อยตัวเลขไปนี่ตัวใดก็แม่แป้งพอสิจื่อได้บ่งวดก่อนๆนั่นนะ
อ๋อก็มีสี่ศูนย์กับ อั่นสี่หกนั่นบ่คะ
ค่ะก็ได้มาถ่ายทำอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะบ่ออกงวดนั่นแต่ว่ามาออกงวดถัดมาค่ะท่านผู้ชม
แต่มันไม่ออกข้างหลังเนาะ
บาดนี้รอบนี้ก็เลยมาติดตามแนวทางกับแม่แป้งอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะได้ยินว่าแม่แป้งนี่เพิ่นฝันเห็น เจ้าที่ผู้เก่าอีกแล้วค่ะ ที่ที่นำมาจากไสก็แม่แป้ง
อันอยู่ไทยจ้ะ
นำมาจากอุทัยธานีพุ่นเด้ค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของแม่แป้งนี่สิเป็นจังไดกะ ให้เพิ่นเว้าให้เฮาฟังเนาะค่ะเนาะเป็นจังไดแม่แป้งฝันว่าจังไดรอบนี้
ฝันว่าเพิ่นมาหาเพิ่นก็ยกลอตเตอรี่ให้เบิ่งก็เห็นเลขห้าหกเจ็ดกับแปดศูนย์ค่ะ เพิ่นเพิ่นก็มาบอกว่าให้ซื้อลอตเตอรี่แหน่เพิ่นว่าจั่งซี้
อื
ค่ะ
ก็เลยเห็น
ม ห้าหกเจ็ด
แม่นค่ะ
แล้วก็แปดศูนย์
ค่ะ
มาในสุดสีขาวแบบเก่า
แม่นใส่สูทขาวแล้วก็มีอันใส่คอน่ะดำดำน่ะนะแบบเขาเอิ้นว่าอิหยังแม่นแม่น
ปลาค่ำบ่ค่ะ
อืมค่ะ
เพิ่นก็มียามนำกระจกออกจากยามให้เราเบิ่งเลยก็เห็นแต่ท้ายมันน่ะนะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ปลาคำลูกหน่อยๆดำๆเต็มคอบ่คะ
แม่นแม่น
อืม
เพิ่นก็ยกให้เบิ่งว่านี่ไปซื้อเอาเด้อลอตเตอรี่เพิ่นก็ว่า
ค่ะ
แต่ว่าไปซื้อมันบ่ได้ตัวนี้567นั้นมันบ่มี
ค่ะ
บ่มี มันเบิดบ่น้องแป้ง
แม่นค่ะ
อืม อืม
บ่ได้ ได้แต่704น่ะ
เพิ่นเฒ่าบ่
อืม
เพิ่นก็ประมาณ70กว่านี่ล่ะค่ะ
ซักใหม่นำบ่ใหม่กระเฒ่าเพิ่น
ฮะ เพิ่นก็บ่มีใหม่เดะล่ะเพิ่นก็สะพายแต่ถุงนั่นล่ะ
พายพายกระทุงยามเพิ่น
งาม
แม่นค่ะ
กับอันประคำเต็มข้อ
ค่ะ
แม่นค่ะ
เพิ่นใส่มา
อืม ค่ะ
มาฮอดเพิ่นว่าจั่งใดคะแม่แป้ง
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมาหาอีกแล้วเด้อ อั่น อั่นไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ เพิ่นก็หมายถึงว่า
เพิ่น
อั่น เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาหาแฟนนั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็มาบอกว่าให้แฟนไปซื้อฝากไว้จั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ความหมายว่าเพิ่นสื่อถึงแฟนของแม่แป้งบ่ได้
แม่นแม่นเพราะว่าพ่อเลาไปเฮ็ดงานอยู่พู้นนะแฟนน่ะ
ค่ะ
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยสื่อผ่านแม่แป้งว่าให้ไปบอกแฟนของแม่แป้งนี่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แหน่จั่งซี้บ่
แม่น แม่นแม่นเพิ่นก็ยกให้เบิ่ง
ค่ะ
โตสีหยังแม่แป้ง
แต่ของ ตัว ตัวลอตเตอรี่เลยเนาะ ใบลอตเตอรี่เลยนี่
ค่ะ เห็น เห็นเป็นโตสีหยัง
อ๋อ
สีแบบลอตเตอรี่ล่ะค่ะ
สีดำดำจั่งซี้บ่
แม่นค่ะ
สีดำปนกันกับสีแบบอ่าสีชมพูอ่อนๆ
แบบในเลขลอตเตอรี่เรานี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันบ่แม่นแดงเดะเนาะ
ค่ะ มันเป็นสีชมพู
ค่ะ
แม่นแม่น
อ่อนๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
เห็นแบบชัดเจนเลย
แม่นห้าหกเจ็ดก็เห็นแบบคือเราไปซื้อแต่ว่ามันบ่เห็นหกตัวน่ะ
ค่ะ
มันเห็นแต่ท้ายมัน
ลอตเตอรี่ ที่เพิ่นเอาให้นี่เพิ่นให้สองใบแม่นบ่แม่แป้ง
แม่นเพิ่นก็ยกขึ้นจั่งซี้เนาะ
โอ
เพิ่นย้กสองมือเพิ่นนั่น
ค่ะ
อวยกัน
ล่ะก็ แม่น
คือความหมายเพิ่น เพิ่นบ่ได้ให้ใบลอตเตอรี่นั่น แต่ว่าให้เบิ่งตัวเลขในใบลอตเตอรี่
แม่นค่ะ
ให้ไปซื้อเอาจั่งซี้บ่อ๋
แม่น
ค่ะ
อ
เพิ่นมานี่เพิ่นมากับไผค่ะ
เพิ่นมาผู้เดียว
เพิ่นมาคนเดียวเพิ่น
เพิ่นก็บอกว่าให้ อั่น ให้แฟนน่ะไปซื้อเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ แต่ก่อนนั่นแฟนก็อยู่พุ่นแม่นบ่ค่ะ
แล้วแม่นแฟนอยู่อุทัยเลาก็ถูกรางวัลอะนะ
อยู่ไทยค่ะ เพิ่นก็ตามมาเนาะค่ะเนาะ
รางวัลที่สาม เพิ่นก็มาบอกหั้นล่ะก็โทรไปบอกว่าให้ซื้อเลาก็ถูก
อ๋อ ค่ะ
ตอนนั้น
ค่ะ
คือ
ก็คนนี้ล่ะเพิ่นบอก
ผู้ชายชุดขาวผู้นี้นี่
ค่ะ
เพิ่นเข้า เข้า เข้าหาแฟนแม่น้องแป้งบ่ได้
แม่น
ก็เลยมาสื่อผ่าน
แม่นแม่นก็เลยมมีแต่
ค่ะ
อั่น แม่นี่ล่ะฝัน
ค่ะ บัดนี้แม่แป้งนี่ก็สิบอกแฟนซื้อ
แม่น
ค่ะ
ไปหาบ่ได้เดะนี่ลอตเตอรี่วะ
ค่ะ
เบิดเนาะ
แม่นค่ะ เพิ่นก็ว่าเบิดเพิ่นเขาจองเบิดแล้ว
ค่ะ
มารอบใดก็ว่าแม่นบ่พลาดเนาะแม่น้องแป้งเนาะ
แม่นค่ะ ก็ อั่น ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ลองเบิ่ง
ความฝันเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะความฝัน
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิอยู่นำอยู่นี่บ่ค่ะหรือจั่งใด
ค่ะ เพิ่นเพิ่นก็อยู่บ้านเพิ่นพู้นแหละแต่เพิ่นมาจั่งซี้นะค่ะ
อ๋อ เพิ่นเที่ยวมาหา
แต่ว่า
แม่นค่ะ
ในความฝันนั่นเพิ่นได้เลขแล้วเพิ่นกะสิมาหาแม่นบ่
แม่น เพิ่นอยากให้ เพิ่นอยากว่า เพิ่นอยากให้หั้นนะเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นบ่มีแนวให้
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็สิเห็นว่าเราบ่มีหยังนั่นล่ะมั้ง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกงวดบ่แม่แป้งทุกงวดบ่ที่เพิ่นมาหานี่
แต่ ก็ ก็ทุกงวดอยู่ ลางเทื่อก็เข้า
ทุกงวดเลย
พ่อเลาก็ถูกเลขท้ายลางเทื่อน่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลางเทื่อบางหั้นนี่เพิ่น อั่น บ่ได้ฝันเห็นเพิ่นดอก อั่น รถมันอันนั้นทะเบียนมันตกใส่ ตกหม้องเรายะ เราขี่รถอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันบังเอิญถูกซื่อ
ค่ะ
ค่ะ ก็ได้เกือบซุงวดอยู่เนาะแม่แป้งเนาะ
แม่น ก็ได้นำเพิ่นอยู่
เพิ่นมาหาเนาะ ค่ะ
ลางเทื่อก็เข้าลางเทื่อก็บ่เข้า
ค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะเนาะ
ค่ะ
ในความฝันเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็มีบ้างล่ะค่ะ มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติ
รุดแน่ได้แน่
แม่นค่ะลองเบิ่ง
แต่ส่วนมากก็สิได้เนาะแม่แป้งเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ ก็
ลางเทื่อบ่เข้างวดนี้งวดหน้าเดะบัดนี้
แม่นค่ะ
ข้อยก็นำเลขเก่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
ต้องตามเนาะ
นำตัวเก่าตามเดะ
ค่ะต้องตาม
ค่ะ
หลุดงวดนี้งวดงวดหน้านี่ต่ำเลย
แม่นค่ะ เคยก็เคยได้สามตัวอยู่เดะ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
เรามันบ่ออกงวดนี้ก็งวดหน้าจั่งซี้นะ
ค่ะ
คือตามงวดหน้านำเนาะ
บางหั้นนี่บ่สี่หกก็ยังได้
ค่ะตามไปเรื่อยๆเนาะ
อ๋อ
แม่นแต่ว่าสี่หกสี่สี่หกเนาะ
งวดนี้บางวดหน้าเขา ค่ะ
คันแม่นออกเลขล่างก็สิได้หลายอยู่
ค่ะ ค่ะ
คันของเราซื้อลอตเตอรี่แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
งูมันเกี่ยวรถนั่นเดะตอนนั้นเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่น
จำได้อยู่ค่ะ
แต่ว่าก็ตามตัวเก่าเพราะว่าฝันจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลองเบิ่ง
ค่ะหลายหลายมื้อแล้วบ่แม่แป้งฝันนี่
อันฝันตัวอันห้าหกเจ็ดนั่นแต่แต่ต่องวดพู้นจ้ะ
โอ้ฝัน
ฟัน
อ๋อ
ต่องวดเลย
โต
ต่องวดเลย
แม่นค่ะ
พอเลขออกปุ๊บฝันปั๊บ
ก็ แม่น
อื
ค่ะ
มเพิ่นสิมาให้จั่งซี้ประจำเลยบ่แม่แป้ง
แม่นจ้ะจ้ะเพิ่นมา
โอ้ค่ะท่านผู้ชมมา
ค่ะ
ฝัน
ให้โตงวดเลยเนาะค่ะเนาะ
ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
แม่แป้งเพิ่นก็มาขายของเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอยู่ที่แถวแถววัดเนาะแม่แป้งอยู่ข้างวัดเนาะค่ะเนาะเปิดร้าน
ค่ะ หน้าวัดค่ะข้างวัดนี่ค่ะ
เปิดร้านขายตำบักหุ่งปิ้งไก่ปิ้งส้มปิ้งปลาค่ะท่านผู้ชม แล้วก็สิมี
ตำกล้วยนี่ล่ะค่ะ
ตำกล้วย แล้วก็ข้าวปุ้นเนาะแม่แป้งเนาะราคาเริ่มต้นตั้งแต่
แม่นค่ะข้าวปุ้นจ้ะ
20 บาทเป็นต้นไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สามารถแวะเวียนมาอุดหนุนได้ที่ตำบลยางใหญ่บ้านยางใหญ่เนาะแม่แป้งเนาะ
จ้า
ตำบักหุ่งเพิ่นแซ่บๆเด้อค่ะท่านผู้ชมแอดกินแล้วเด้อแซ่บแห้งค่ะ
เพิ่นก็สิอยู่หน้าวัดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
จ้า
สั่งได้เนาะ
ค่ะ โทรสั่งได้เด้อค่ะคันแม่นอยากสั่งเนาะค่ะเนาะ
รสชาติ มักเปรี้ยวไหนสั่งเพิ่นได้ เปรี้ยวหวานบ่เปรี้ยวหวานได้เบิดค่ะ
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
นี่ค่ะก็เว้าม่วนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่แป้งเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแล้วก็แนวทางให้ FC ทางบ้านเนาะแม่แป้งเนาะ
จ้า
ไว้พรให้ FC แน่แม่แป้งคนดวงเฮง
จ้าก็ให้อัน FC อันทุกคนถูกรางวัลเด้อจ้า
สาธุสาธุสาธ
ให้ถูกสามตัวตรงเด้อค่ะ เด้อเนาะ
ค่ะ ขุอบคุณค่
ค่ะค่ะขอบคุณ
เลขท้ายรางวัล
ะ
ค่
ที่หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ ข
ะ
ค่ะ
อบคุณ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งกับสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของแม่น้องแป้งเนาะค่ะ
ค่ะ
แม่น้องแป้งนี่เพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าเนาะค่ะผู้เฒ่าที่นำมาบอกเลขเนาะค่ะ แต่ว่าผู้เฒ่าคนนี้กะอยู่อุทัยธานีเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ก่อนนั้นกะพ่อน้องแป้งเพิ่นกะไปเฮ็ดงานอยู่อุทัยธานีเนาะค่ะกะผีผู้เฒ่าคนนี้ก็เที่ยวบอกเลขกะถือทุกงวดเนาะค่ะท่านผู้ชมก็มางวดนี้เพิ่นกะนำมาบอกฮอดบ้านเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของเพิ่นกะห้าหกเจ็ดแปดศูนย์สิบหกท่านว่าสองหาหกหกค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆแนวทางดีๆเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ